มาดูวิธีการตรวจซ่อม Notebook part board LA-M001P ไม่รู้เสียอะไรเลยแต่ว่าดูก่อนว่าอาจจะเสียไฟสูงถ้าเสียไฟสูงก็ ง่ายๆคือ ไม่ต้องเปิดวงจร ไม่ต้องดูว่าเป็น part อะไรช่างมัน มาซ่อมตาม step ดูอาการเสียนะครับ โอเคการกินกระแส 0.01 0.01 สลับสวิง แสดงว่าไฟสูงช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูกระแสตัวนี้มันจะสลับขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยไฟสูงช็อต เดี๋ยวเรา มาเช็คส่วนของไฟสูงก่อนนะครับ เช็คที่ C19 คอย MOSFET C19 ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็ได้ อย่างน้อยมันเป็น C แบบกระป๋องก็รู้ขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับแถบเนี่ยเป็นลบนี่เป็นบวกนะครับมีเครื่องหมายบวกอยู่ โอเค ไฟสูงวัดค่าไดโอด ที่ C19 ขึ้น OL คอยขั้นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ C19 เลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ ช็อตไหมก็อ้าวเอ๊ะช็อตหรือเปล่า แต่กาวไม่แน่นเลย0 0อ่ะอันนี้ ถ้ามองแล้วอันเนี้ยน่าจะเป็น C19 ช็อต เพราะมันคือเลข0หมดนะครับ แต่อย่าลืมว่าที่ผมสอนตลอดนะคือ ถ้าเป็น gaming ถ้าเป็น Notebook gaming นะ อย่าไปเชื่อย่านไดโอดนะครับตรงตำแหน่งของCPU และการ์ดจอเนี่ยมันจะ ตรง CPU และการ์ดจอโอห์มจะต่ำอยู่แล้วค่าไดโอดจะต่ำอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิด MOSFET high drive มันช็อตเนี่ยค่าไดโอดจะเป็นศูนย์เหมือนกัน ลงกาวสนิทเลยเพราะว่า ถ้า MOSFET high drive ช็อตระหว่างC19 กับคอย มันจะช็อตตรงนี้ถ้า MOSFET high drive ช็อตนะ แล้วเราจะวัดค่าไดโอดของชิปตัวเนี้ยเข้าไปด้วย ค่าไดโอดของคอยเนี่ยมันจะมาโผล่ที่ C19 ตรงนี้ ในกรณีที่ MOSFET มันช็อตกัน เพราะฉะนั้นถ้า MOSFET มันช็อตกันคอยกับ C19 เนี่ย มันก็เป็นจุดเดียวกัน แล้วค่าไดโอดมันต่ำอยู่แล้วตรงนี้นะลองวัดดูนะเนี่ยค่าไดโอดมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนี่ย จริงๆมันต้องวัดเป็นโอห์มอีกทีว่ามันรอดไหมนะถ้าเป็น ส่วนของการ์ดจอกับ CPU นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า MOSFET high drive ช็อตอ่ะมันก็อาจจะเป็นเลขศูนย์อย่างเงี้ย เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็น gaming เนี่ยผมจะอธิบายไว้ตลอดบางคนจะงงว่าทำไมผมวัดไดโอดบ้างบางทีวัดย่านโอห์มบ้างอะไรเงี้ยครับผมจะวัดไดโอดก่อนเพื่อให้เร็ว แต่พอถ้ามันเป็นศูนย์ไดโอดเป็นศูนย์เนี่ยสำหรับ gaming อย่างเดียวนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นวัดโอห์มอีกครั้งจำไว้นะครับแค่นั้น แล้วเฉพาะตรงส่วนของ การ์ดจอกับ CPU ที่เน้นวัดเป็นโอห์มที่เหลือไม่จำเป็นนะครับ อ้าวโอเค งั้นเราวัดเป็นโอห์ม ถ้าเป็น C19 ช็อตจริงๆนะค่าโอห์มมันจะต้องเป็นศูนย์ทั้งสองฝั่งเนี่ย0จุดนำหน้านะ อันนี้ 0.08 อันนี้เป็นกาวอยู่แล้วมันต่ำมาก 0.8 โอห์มนะ ค่าโอห์มค่าไดโอดก็คล้ายๆกันนะอันนี้ 0.14 โอห์ม มันต่ำไหม มันก็ต่ำ เป็นไปได้ไหมที่ว่าเป็นอาจจะเป็น C ช็อตก็ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นศูนย์หมดทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็น C ช็อตแต่ถ้าเป็น MOSFET High Drive ช็อตเนี่ยฝั่งนี้จะศูนย์ แต่ฝั่งนี้จะมีเลขนำหน้าเช่น 1.15 ประมาณโอห์มใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันก็ มีโอกาส เป็นที่ MOSFET High Drive ได้แต่ก็ไม่ควรประมาทถ้าจะเช็ค MOSFET High Drive มันก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เช็คเป็นวัดย่านโอห์มนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนเป็นย่านไดโอดละ ก็ดูนะครับ อันนี้มันเป็น ground แน่นอน 0.09 เนี่ย ตัวนี้มันฝั่งบวกเห็นไหมเครื่องหมายบวกซึ่งเป็น OL แต่จริงๆมันช็อตไง เป็น 0.15 แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับตัวนี้จริงๆถ้า C ช็อตน่าจะเท่ากัน 0.09 ตัวนี้ก็ 0.09 เงี้ยครับ แต่ C มันช็อตแบบไม่เต็ม max ก็มี งั้นเราวัดMOSFET High Drive ก่อนนะครับคร่าวๆก่อนว่า MOSFET High Drive มันช็อตหรือเปล่านะครับโดยการวัดคร่อมระหว่าง C19 กับคอยเนี่ย มันเป็นการวัด MOSFET High Drive นะครับง่ายๆว่าช็อตหรือเปล่าสูตรและเทคนิคมันมีแค่นี้ นะ อ่ะ ทีนี้ ไหนๆเราก็จับด้านบวกอยู่แล้วนะใส่สีแดงเราจับด้านบวกอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นโอห์มเราย้ายสีดำออกมาจับที่คอยชุดอื่นแบบนี้ เห็นไหมค่าโอห์มมันจะขึ้นมาเลยว่าเท่าไหร่ดูตรงนี้นะครับ จุดนี้ค่าโอห์มระหว่าง 49 กับคอยเนี่ยค่าโอห์มมันเนี่ยหลัก 4K นะ แสดงว่าตัวนี้ MOSFET High Drive ตัวนี้ปลอดภัยดีครับโอเคไม่ได้ช็อตอะไรตั้ง 4K ตรงนี้ก็ 7K อ่ะโอเค โดยรอบตรง CPU ล่ะ โอ้ชัวร์อันนี้ 3 โอห์ม ไม่ได้ช็อตอะไรถ้าช็อตจงตกเลขศูนย์แน่ครับ อันนี้ไม่ได้ช็อต ไม่ได้ช็อต ไม่ได้ช็อตนี่โอเคเลยครับ แสดงว่า MOSFET High Drive ไม่ได้ช็อตก็อุ่นใจหน่อย แต่ตรงนี้ตก 0.43 0.4 โอห์มเนี่ย ตกว่าต่ำนะเป็นเลขศูนย์ถือว่ามันช็อตกับตรงนี้ไหม คือจริงๆแล้วผมบอกว่าการวัด 49 มันก็เหมือนวัดคอย ซึ่ง คอยชุดเนี้ย มันอาจจะ โอห์มมันต่ำ แต่ไม่ได้ช็อตนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ตรงบริเวณการ์ดจอเนี่ยมันจะต่ำอยู่แล้วครับ 0.4 0.5 นี่ยังถือว่าผ่านนะ ถ้า MOSFET High Drive ช็อตจริงมันต้องประมาณเนี่ยเหมือนเราเข็มมาแตะกันน่าจะประมาณ 0.10 0.11 0.12 เนี่ยครับ มันไม่น่าห่างไปขนาดเนี้ยเนี่ย 0.4 ห่างไปเป็นครึ่งเนี่ย ก็คือไม่ใช่ MOSFET ช็อตนะครับ หรือตรงนี้อ่ะมันมีหลายที่นะเนี่ยใช่ไหมอันเมื่อกี้ 0.15 คือจริงๆมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็น MOSFET hydride ช็อตนะ มันอาจจะค่าโอห์มต่ำอยู่แล้วไง อันนี้ก็เดาๆ ถ้าอย่างนั้นมันอยู่ใกล้ๆบริเวณการ์ดจอ เราไปแทงไฟเข้า 49 นี่ก็ได้ แต่พอแทงถึงประมาณสัก 1.2 โวลต์นะ เราเห็นไฟต่ำมันมีความร้อนขึ้นมา อย่างเช่นการ์ดจอ แรมไอ้พวกเนี้ยเกิดมันมีความร้อนขึ้นมา เราก็แค่หยุดไหมแสดงว่ามันกำลังจะเข้าโหลดอยู่แต่ว่าไม่ทันพัง เพราะเราใช้ 1.2 เองไงแต่ถ้า C ช็อตเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะเห็น C ร้อนขึ้นก่อนที่จะเห็นพวกโหลดพวกนี้ร้อนด้วยซ้ำถูกไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยมันมีความร้อนขึ้นมาบริเวณเนี่ย บริเวณเนี่ยครับเนี่ยบริเวณเนี่ย เดี๋ยวเอียงตัวเนี้ยเข้าไปที่กล้องให้หน่อย เอียงอีกเอียงอีก ประมาณช่วงเนี้ยครับ ช่วงนี้นี่เห็นไหม มันมีความร้อนขึ้นตรงเนี้ย เอาออกเลยครับโอ้เรียบร้อย 2.2 2 โอห์มโอเคแล้วครับ สรุปก็คือ PWM ตัวเนี้ย มันช็อตไปสูงก็เลยตีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาเช็คที่ 49 ตัวเนี้ยอีกรอบนะครับ ดูนะค่าไดโอดเห็นไหมค่าไดโอดสูงเลย 2.2 โวลต์ถึง OL ใช้ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยเราซ่อมผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไฟสูงนะ ซ่อมผ่านไปแล้ว เรารู้แล้วว่าอะไรเสียนะครับ เช็คที่ 49 ตัวเนี้ยค่าไดโอดอ่ะเดี๋ยวลองวัดค่าไดโอดนะครับ ค่าไดโอดอยู่ที่ประมาณ 2 โวลต์โดยประมาณนะครับ คือผ่านละ โอ้ OL ด้วยเห็นไหม เป็น OL ด้วย แล้วปรากฏว่าเรายังไม่ได้เช็คไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำตัวเนี้ยค่าไดโอดไปแล้ว ลองวัดเป็นโอห์มอีกทีด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ต่ำมากๆครับ 0.14 โอห์ม คือโอ้โห ซ่อมไฟสูงเสร็จนะ เพราะมันช็อตตรงนี้ คือเบื้องต้นนะครับ อันนี้ข้างๆกันเห็นไหม ประมาณ 5K ตัวนี้ศูนย์เลยครับ 0.14 โอห์มเลย ต่ำแบบเป็นกาวเลยครับ อันนี้ชัวร์ ช็อต 100% แต่ว่ามันเอาตัวนี้ออกไปแล้วไง PWM ออกไปแล้ว ไฟสูงหายช็อตแต่ไฟต่ำยังช็อตแสดงว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ ไฟต่ำเนี่ยมันช็อตอยู่ มันมีกรณีคือตัวนี้มันช็อตอยู่ทำให้ PWM ตัวนี้ทำงานพยายามจะจ่ายไฟให้โหลดอยู่ จน PWM น็อก ก็กลายเป็นไฟสูงช็อตนะครับมันเป็นเหตุตามกันมาให้เฉย ไอ้ที่เราซ่อมไฟสูงนะผ่านแล้วอันนี้ไม่อยากแต่ว่า มันไม่ได้โชคดีอย่างนั้นไงก็เรียกว่าเจอสองเด้งใช่ไหม ไฟต่ำช็อตตัวการจริงๆคือตัวเนี้ยจุดเนี้ย ที่ค่าโอห์มต่ำเนี่ยครับ เราจะแทงไฟเข้าไปดู 5 แอมป์ ไม่ได้ต่างกับกาวเลย 5 แอมป์ ขอความร้อนที่เกิดขึ้นหน่อยครับ ใครนั่นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ใครเนี่ย ขอดูก่อน โอ้ โชคร้ายจัง เรียบร้อยครับ CPU AMD ไปสวรรค์แล้วครับ เรียบร้อยนะครับ คือก่อนหน้านั้นน่ะก็คือ CPU เสียแล้ว ดึงไฟสูงให้ช็อตแล้วเราก็ตรวจซ่อมไฟสูงอะไรเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่ามีคอยตัวนี้ลงกราวสนิทนะครับจ่ายไฟเข้าไปทดสอบก็เจอตัวนี้แหละอันนี้ 100% ครับ CPU เสียครับต้องเปลี่ยน CPU แล้วก็ PWM 1 ตัวครับถึงจะจบ